พระเอกมาติสสายฮาแห่งยุคแน็กชาลีไตรรัตน์ที่มาพร้อมความหล่อเท่อย่างมีสไตล์กับคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนค่ะ เรื่องเล่นใหญ่จัดเต็มขอให้บอกเรียกได้ว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆล่าสุดสลัดผ้าท้าความเย็นทิ้งกางเกงยีนยกตู้ มาประเดิมสวมกางเกงยีนนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเปิดตัว GQ COOL TECH Jeans ค่ะ ในไอเทมแห่งปีใจกลางเมกะบางนา พร้อมทุบน้ำแข็งชวนแฟนๆท้าดวลประชันความหนาวกับแคมเปญลองยีนเย็นลุ้นเงินล้านในกิจกรรม Hashtag GQ Challenge ลองแล้วจะหนาวผ่าน TikTok แพลตฟอร์มชิงรางวัลรวมมูลค่า สองจุดสอง ล้านบาท ภายในงานได้รับเกียรติจากจอห์นฮาเทล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารฝ่ายการตลาดและฝ่ายพัฒนาสินค้า GQ Apparel แบรนด์ผู้นำนวัตกรรมเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายณบริเวณโซนน้ำพุเมกะบางนาค่ะ
ก็วันนี้เรามาเปิดตัวยีนกับ GQ COOL TECH Jeans นะคะ เป็นนวัตกรรมแรกของโลกที่สามารถทำให้กางเกงยีนเย็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสนะคะ
บอกกันว่าผมพูดแบบตรงๆเลยนะ วันนี้คือในในช่วงล่างที่ใส่กางเกงยีนเนี่ยไม่มีเหงื่อแตกเลยนะ แต่ตัวช่วงบนเนี่ยแตกหมด มันมันร้อนมากแต่ต้องบอกว่ากางเกงยีนตัวนี้ที่แบบได้ได้ทดลองต้องบอกกันว่าผมได้ทดลองก่อนนี้แล้ว เพราะว่าผมแบบว่ามีได้คุยกันว่าจะเริ่มงานเกี่ยวกับกางเกงยีนเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าฝังอะไรไว้ในกางเกงยีนนะพี่
เจลเย็นนวัตกรรมเจลเย็น
ใช่ คือคือถ้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเหมือนมีมีมีเจลเย็นแผ่นบางๆอยู่ในกางเกง ซึ่งเวลาถ้าเราแบบอยู่ในห้องแอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกางเกงยีนเนี่ยเราได้ได้ชาร์จความเย็นไว้ เวลาเราออกมาข้างนอกเนี่ยผมว่าด้วยเนื้อผ้าเขาด้วยด้วยหลายๆอย่างมันเลยทำให้รู้สึกแบบว่าใส่กางเกงยีนที่มันไม่อึดอัด มันไม่เหมือนใส่กางเกงยีนแบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับเพราะถ้ากางเกงยีนแบบแต่ก่อนเราใส่เนี่ยเรามันจะรู้สึกแบบเหงื่อแตกอึดอัดยิ่งไปตากแดดเนี่ยแทบจะไม่ไหวเลยกางเกงนี่ไม่ไม่ไม่เหงื่อจริงๆเลยคือแบบดีมากแล้วมันก็เย็นด้วยนิดๆนะครับผม
ก็ต้องบอกว่า GQ เป็นผู้เล่นใหม่ใน ในตลาดกางเกงยีนนะคะ แล้วเราก็รู้แหละว่าในตลาดกางเกงยีนก็มีคนที่ เก๋าเก่าๆอยู่ในตลาดเนอะแต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรานำเสนอเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในตลาดกางเกงยีน แล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนที่เคยใส่กางเกงยีนอยู่แล้ว ให้มาสนใจกางเกงยีนที่มีนวัตกรรมมากขึ้น กับคนที่ไม่เคยคิดจะใส่กางเกงยีนเลยเพราะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องความร้อน หรือปัญหาที่เป็น pain point ต่างๆ ก็จะหันมาใส่กางเกงยีนได้ค่ะ ทุกศูนย์การค้าชั้นนำนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ร้าน GQ แล้วก็ในเคาน์เตอร์ Department Store ทั้งแถว Central แล้วก็ The Mall ค่ะ
คือผมขอ confirm ว่าใส่สบายแน่นอน ด้วยเนื้อผ้าของเขาเนี่ยที่มันไม่เหมือนยีนทั่วไปด้วย แล้วก็มีแบบนวัตกรรมความเย็นที่แบบว่าแอบใส่มาด้วย มันก็เลยทำให้ใส่สบายนะฮะก็ใครที่ชอบใส่กางเกงยีนในชีวิตประจำวันเนี่ยก็แนะนำของ GQ นี่เลยครับผม